สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> มาพี่น้องมากินข้าวนำกันครับข้าวสวย ได้ปลาดุกย่างตำบักหุ่งส้มงัว แซ่บๆ นำกันเลย มาพี่น้องมา ตำปูปลาร้าเผ็ดๆ เป็นละไปละ ต้องพริกหน่วยส้ม พอดี พอดีส้มกันเลย น่าพี่น้อง